ทำไมศาสนาคริสต์ถึงต้องร้องเพลงในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ ในสังคมของเรานั้นมีการนับถือศาสนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และอื่นๆ ในวิดีโอนี้จะมาพูดถึงความเชื่อหรือธรรมเนียมประเพณีของศาสนาคริสต์นั่นเอง โดยวันนี้จะมาพูดถึงที่มาที่ไปของการร้องเพลงในโบสถ์ของศาสนาคริสต์กัน 1. การร้องเพลงถูกบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล การร้องเพลงในโบสถ์หรือที่ชาวคริสต์เรียกกันว่า การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ถูกบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล ว่าเป็นสิ่งที่ชาวคริสต์นั้นต้องทำในทุกวันอาทิตย์ หรือเรียกกันว่า วันสะบาโต ในความเชื่อของศาสนาคริสต์นั้น การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านั้น สามารถร้องได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ได้บังคับ แต่วันสะบาโตนั้น การร้องเพลงสรรเสริญของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างยิ่ง 2. พระเจ้า เป็นพระเจ้าผู้ร้องเพลง ในพระคัมภีร์ไบเบิลนั้น มีหลายส่วนที่เอ่ยถึงการร้องเพลง ไม่ว่าจะเป็นเหล่าสาวก หรือแม้แต่ตัวพระเยซู หรือพระบุตรเอง ก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงกางเขน ก็ได้ร้องเพลงกับเหล่าสาวกก่อนที่จะถูกจับตัวเช่นกัน ตามความเชื่อของชาวคริสต์นั้น จึงเชื่อกันว่า พระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ทรงชื่นชอบการร้องเพลง เพื่อปลอบประโลมแด่ผู้ทุกข์ยากและเหล่าบรรดาสาวกของพระองค์ 3. การร้องเพลงช่วยให้จำคำสอนได้ดี การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้านั้นช่วยให้บรรดาชาวคริสต์ทั้งหลาย จดจำคำสอนหรือเรียกกันว่าพระวจนะของพระเจ้าได้ ในทุกๆเพลงของการร้องเพลงนมัสการพระเจ้านั้น จะมีคำสอนของพระเจ้าในเรื่องต่างๆ เพื่อเตือนใจเตือนสติให้กำลังใจและความหวัง เพื่อให้ชาวคริสต์นั้นระลึกถึงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และนำคำสอนต่างๆมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดผลดีแก่ตนเองและผู้อื่น 4. การร้องเพลงเพื่อดึงอารมณ์ การนมัสการพระเจ้าตามความเชื่อของชาวคริสต์นั้น เป็นมากกว่าความรู้สึกว่าเชื่อในพระเจ้า การร้องเพลงสรรเสริญของพระเจ้านั้น เป็นการแสดงออกในความชื่นชมในพระเมตตาของพระเจ้า ทำให้ชาวคริสต์นั้นเติมเต็มในอารมณ์ความเชื่อถือมากขึ้น การร้องเพลงและใช้อารมณ์ร่วมไปด้วยในการนมัสการพระเจ้า ทำให้ผู้ร้องได้ค้นหาอารมณ์ต่างๆ ภายในตนเองได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกท้อแท้ ยินดี หรือชื่นชม 5. ความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในวันอาทิตย์ที่ชาวคริสต์ต่างพากันไปที่โบสถ์นั้น มีผู้คนหลากหลายร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติใด จนหรือรวย การร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าทำให้ชาวคริสต์รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แบ่งปันความรู้สึกยินดีต่อพระเจ้าร่วมกัน